โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับแม่วันนี้ก็อยู่กับเฮียสองอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องเฮียสอง สล็อตซิ่งสวิตเซอร์แลนด์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผม <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียกันด้วยนะ ก็ ดูเฮียสองดูเฮียลิสสวิตเซอร์แลนด์ซะบ่อยนะครับผมก็ <laughs> ฮาดีก็เลยมาทำตามบ้างนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นทำตามนะครับ วันนี้มาต่อกันที่เกมแอสการ์ดนะ เย็ดเป็ดไอแอสการ์ด โอ้โห ตอนแรกแตกดีๆนะเพื่อนนะแล้วก็ มาโดนนะครับ ก็เลยย้ายมาเล่นทางด้านของ Wild Bounty Showdown แทน ก็ทุน ไม่อยากจะพูดเลยนะ ก็ได้เป็นแสนนะผมแขนไม่ได้จับนะกับแอสการ์ดนะครับผมก็มาจัดต่อที่ Wild Bounty เลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เฮียเนี่ยจะเดินสู่หนึ่งสามหนึ่งนะกับเกม Wild Bounty Showdown เพราะว่าเฮียเคยได้ประจำนะครับผมก็เดี๋ยวมาจัดกันต่อที่ Wild Bounty รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ ไป auto ล้างไปก่อนเลยสิบครั้งนะครับเช็คเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คเกมก่อน คือเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วไงทุนเราน้อยครับผมยี่สิบเก้าบาทเราก็ free game มาหรือเปล่าดอกนี่ว่าไง เรียบร้อยโอเคครับผม กูมาโบตี้ก็ดีอยู่แล้วกูไม่น่าไปแอดการ์ดเลยแต่ว่ามันก็ได้นะแต่เฮียไม่เลิกนะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเฮียอ่าเดี๋ยววัน มันลืนเดี๋ยวเฮียเอ้ยพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเฮียเล่นแอดการ์ดซ้ำให้อีกทีนึงแต่เดี๋ยวจัดทุนเยอะหน่อยสักแสนหนึ่งเดี๋ยวหาเงินก่อนเดี๋ยวหาเงินก่อนหาจะไปถ้าโบตี้จะได้วะ แต่เฮียก็แตกวัวอยู่นะแตกวัวได้มาอยู่นะไม่เป็นไรครับผม แบ่งมาเล่นได้อยู่โอเคสวยช็อตนี้ scatter มา scatter มาแล้ว เรียบร้อยไม่มีสัตว์เลยเย็ดแหม่ ไป free game มาทำไมให้อายบ้านาเรานวลน้องทำไมต้องกลับคืนมาโอ้ยฟรีในฟรีว่ะฮัลโหลมาม่าเลยกูผมดอกนี้ก็ผมบอกเลยว่าเต็มคาราเบล ไปดิ มาดิ แต่เฮียว่าฟรีฟรีในฟรีอย่างเงี้ยมันส่วนใหญ่มันจะจ่ายนะครับ อาจ้ะ อาใจ อาใจใหญ่ สวยครับผม มาดิ เงียบกริบ โอ้โห โอ้โห ไอสัตว์มึงเข้าฟรีในฟรีทำพ่อมึงเหรอ ไอเหี้ยเข้าแล้วก็ไม่จ่าย อู้เซ็งว่ะ ไม่เป็นไร ไปไม่ถูกเลยพอเจอฟรีในฟรีงงเลยเย้ย โอเคไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวลุยกันต่อ ไป รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไปที่เหลือสามบาทต่อนะครับสิบครั้งไปลุ้นไปครับผม แอดการ์ด ถ้าเป็นระบาดแตกแล้วก็ปรับเบรกขึ้นได้เลยนะ โอเคสวยครับ โอเคสวยงาม มา เอาเรื่อง โอ้โหวายวตี้มาว่ะวันนี้ว่ะ ไม่ได้อ่านหลายวันนะครับวายวตี้นะทิ้งช่วงไปนานนะครับผม สวย ไม่จ่ายนะ ช่วงนี้วายวตี้เฮียไม่ค่อยได้อัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเฮียไปติดเกมแอสการ์ดเยอะนะครับช่วงนี้ เกมใหม่ๆของค่าย พี จี เขาก็แจกอยู่แล้วนะช่วงแรกๆนะครับผมโอเคสวยงามไล่มาเอออะไรอย่างนี้แหละครับผมไล่ไปเออเลิกไหมเลิกจ้ะเลิกจ้ะเลิกจ้ะโอ้ยห้าร้อยบาทแล้วนะผมทุนยี่สิบเก้าบาท ไปวะเอาวะเอาวะให้กูเกิดวะให้กูเกิดเถอะให้สองเกิดเถอะ ถ้าเบ็ดระบาดแตกนะเพื่อนก็ปรับเบ็ดขึ้นได้เลยนะครับ เบ็ดสามแตกรัวเลยวะ เอาเรียบร้อยเขาฟรีอีกแล้ว เฮ้ยเบ็ดสามแตกรัวเลยว่ะเพื่อน เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เบ็ดสามแตกรัวเลยนะครับ ยังไงเนี่ย ขออนุญาตดื่มน้ำริดหน่อยนะครับเพื่อนนะ อือหือ อาจารย์สดชื่น ไปไหลไป โอ้โหดูดิไอ้เหี้ยมันเข้าสองรอบไม่จ่าย เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าสู่ก่อนเดี๋ยวมันเจอกัน โอเคเมื่อเดี๋ยวปรับเป็นบาทเลยนะ ถ้าเป็นบาทนี้เข้ามีแสงก็เพื่อนๆก็จัดหนักได้เลยนะครับจัดหนักได้เลยจัดเต็มได้เลย แต่ต้องมารู้อีกทีนะว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผม เบาใต้มาเบาสองเบาสองโอเคครับผมแหมใคร ใครมีเพื่อนใครมีพี่เป็นเฮียใครรู้จักกับเฮียนี่ก็ช่วยแชร์เขาดูหน่อยนะว่าเฮียสองสล็อตซิ่งสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ชอบนะเขาเล่นสนุกดีนะก็เป็นที่คนน่ารักคนหนึ่งนะพี่เฮียนี่ที่ผมดูตลอดนะครับ ไป สวยครับ คิวมาเออ โอ้โห มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งสองให้นั่งน้ำตาร่วงเย็ดแม่ห้าบาทมาปรับเบ็ดขึ้นเลยดีกว่านะเพื่อนนะ ไม่แตกไม่แตกเงี้ยมากูไม่รอละ มา ไป ไป ไม่รอละ สวย สวยเออแบบนี้แหละ ไม่รอแล้ว รู้จักไหมไม่ไม่รอแล้วอ่ะรู้จักรู้จักสองไหมบอกแล้วไม่รอแล้วมาดิครับผมแตกมาแล้วมา เก้าพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาทเอาเรื่อง ไปไม่รอแล้วกูรอมันไม่ได้แล้ว ไม่รอแล้ว สวยคิวมาเปลี่ยนวายคอมโบดีโอเค scatter มาสอง หายหนึ่งหายหนึ่งหายหนึ่งล่วงมา บึ้มเรียบร้อยสี่ตัวโอเคครับผมสี่ตัวเน้นๆโอ้โห โก้เดี๋ยวนี้ มาเดเบสสองร้อยห้าสิบครับผมเอาเรื่อง สวยจัดอะบอกก่อน แต่ไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่านะ ต้องมาดูอีกทีนึงโอเคครับผมสวยงาม สวยงามครับ อือหือ ไปที่หมื่นห้าแล้วตอนนี้ เราเสียทางด้านของอ่าเกมแอสการ์ดไปสามหมื่นนะเราจะมาเอาคืนในเกม Wild Bounty แล้วกันตอนนี้สองหมื่นห้าแล้วนะครับทุนยี่สิบเก้าบาทไอ้เหี้ยที่ดอกนั้นทุนสามหมื่นแม่งเอาไม่ได้โอเคครับผม แต่เราแตะได้ถึงสามแสนนะตอนนี้เออมา เออมาผมสวยงามเปิดฟรีเดียวเลิกเลยหกสี่ว่าไงลูกพ่ออือหือหกสี่ไม่มา เปิดฟรีเดียวเลิกได้เลยนะ เราจะไม่เอาแบบแอคการ์ดแล้วนะครับเราจะฟรีเราจะเข้าปุ๊บเราจะเลิกเลย สวยงามดอกนี้ไหลไปเออโอ้ยสวยงามว่ะอู้ช็อตนี้เข้าโคตรดีนะครับบอกก่อนนะเข้าดีจัด โอ้โหบอกเลยว่าเข้าดีจัดจัด เกม Wild Bounty Showdown นะครับยังดีเหมือนเดิมแม้ว่าทางแอดการ์ดจะมาแต่ก็ Wild Bounty ก็ยังแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ สวยจัดอะ ไป สวยครับ ฟรีสุดท้ายว่าไง ฟรีฟรีไปไม่มาว่ะ โอเคเพื่อน เดี๋ยวครบนี่เดี๋ยวเลิกเลย ไม่มา แต่ถือว่ากำไรแล้วนะเพื่อนเลิกเลิกดีกว่าจ้ะเลิกค่ะเลิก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 ค่ะเลิกค่ะเลิกค่ะเดี๋ยวเลิกดีกว่าโอเคครับผมเฮ้ยไม่เลิกแล้วมาอีกโอ้โหเฮียมาอีกแล้วมาอีกแล้วแตกนอกอีกแตกในไม่พอแตกนอกท้องแน่นอนท้องแน่นอนอือหือได้มาอีกสี่หมื่นโอ้ห้าหมื่นสองเฮียโคตรดี Wild Bounty Showdown นะครับคือว่าเข้าสู่อยู่นะ โอเคเพื่อนถือว่ากำไรสัตว์เลยทุนยี่สิบเก้าบาทงงเลยครับผมเฮียก็งงเพราะว่าเฮียเสีย สามหมื่น นั่นไปเหลือยี่สิบเก้าบาทจากเกมแอดการ์ดอะแล้วก็มาเล่น Wild Bounty ต่อเชี่ยแต่แต่เวลาเนี่ยแอดการ์ดกับ Wild Bounty มันเวลาเดียวกันนะแต่เฮียเนี่ยเล่นทั้งสองเกมพร้อมกันก็คือเสียนุ่นมาเล่นนี่ต่อแล้วก็อัดคลิปแต่ลงคนละเวลาเฉยโอเคเพื่อนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียกันด้วยใครอยากได้ช่วงเวลาเกมเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็ดูที่คอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาก็แต่บอกไว้ก่อนนะกลุ่มนะครับผมหรือว่าช่วงเวลาทั้งนั้นทั้งนั้นนะครับไม่ใช่อ่าจะไม่บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบอกก่อนนะว่าเกมทุกเกมนะครับมีเทคนิคการเล่นของใครของมันสามารถดูเทคนิคของเฮียได้ที่ช่องของเฮียก็สามารถเอาเทคนิคไปปรับใช้กันได้เพื่อนบางทีมันอยู่ที่การขึ้นลงของ bet นะครับแล้วการในเล่นกันช่วงเวลาดีๆของในเกมนะโอเคเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะผมอย่าลืมนะทุนน้อยๆต้องพี่สองเท้านานวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีกันด้วยนะครับ